สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีที่บ้านสงอีกแหละ
เดินเลาะไปตรงไหนมั้ง
เขาบอกมาครับเลย จะกลังใหญ่ไหม อ่ะนำไปดูเหอะ
เดี๋ยวต้องเดินเลาะไปตรงนี้มันมีทาง
นี่จะเอาของไปเลยนี่ เขาชี้เป้ามาครับ รังใหญ่ไม่ใหญ่ ไม่รู้ยังไม่เห็นรังเลยครับ ดูต้นคอยซิวะ เอาของไว้อย่างนี้ เราไปดูรังกัน เตรียมของไปเลย ไปทางไหนได้ เขานำไปแล้ว ฮะ รังสวยยอ10 กว่าวัน ยังไม่ใหญ่เท่าไรเท่าโลมอไซค์นี่แหละ ประมาณนะ ง่าย ส่วนคอยโอ้โหลุกไป ไปซูมได้ไหมเนาะ ตอนด้านนู้นก็ย้อนแสงอ่ะ นี่แหละดำๆนี่แหละขึ้นง่ายเลยครับ เดี๋ยวจะซูมครับ อีกสักครู่ ฟืบ กล้องซูมเห็นรังตรงนี้เลย รังน่ะสวยชัวร์ครับ แต่หัวหน้ำช่วงนี้ ไม่แน่ใจเหมือนกันหัวหน้ำ แล้วก็พอมีอยู่เนอะนั่นน่ะ รังอ้าวเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนครับทำครบเตรียมอุปกรณ์อีกสักครู่ ด้านบน ครบเลย ใช้เครือแห้งๆเครืออะไรไม่รู้ เครือ หมาหมุยแห้งๆ ขึ้นง่ายอยู่ ค่อย10 กว่าวันเขาบอกนะ นี่สวย โอ้ยยังเต็มดีเลย มายะ เต็มพอดีแหละ มองเห็น โอ้ทำเรื่อง แต่นี่ก็ยังไม่โดนควันเลย เพื่อตำลึงมันหมดปล่อยหรอ จะได้เห็นชัด งาม สวยรัง ว่าน้ำได้ไม่ถึงขวดหรือเปล่า อ่ะ ตั้งกล้องครับอีกสักครู่โอ้สวยเปรี้ย ใหม่ครับพี่น้องเมื่อทุ่งใหม่กลับมาแล้ว สวย ข้างหลังของน้ำ ประมาณโลมอไซค์ โอ้ ลังอะไรล่ะเป็น นู่นทางล่างทางเกสรเลย โอ้เกสรครับ ลึกไปหน่อย เกสร เหนียวอยู่ขาดแต่โอ้ ขออภัยข่อยต้นข่อย เหนียวเลยล่ะ เกือบขวดกันดิ เอ้ย ลังสวยๆขาวๆครับพี่น้องขอ สวยเปรี้ย กำลังสวยเลยแหละ รุ่นนี้ พอได้ใส่ถุงนี่นะ ชิ้น สองชิ้นอ่ะลงสวยๆ อ่ะลงมาจากต้นแล้วครับนี่ที่แรกผมจะเอาแค่นี้ครับจักโลหนึ่งนี่แหละลังแต่ที่ไหนได้เขาเอาแค่ลังนี่ครับ แค่นี้ครับ นี่แล้วเขาให้หัวน้ำที่แรกผมว่าจะให้หัวน้ำครับ น้ำขวดนี่แหละแต่ต้องแยกเกสรดีๆหน่อย เกสรหลากหลายเวลาคั่นก็ต้องแยกเกสรให้ดีๆอ่ะไปครับขอบคุณครับ FC มาสูงไปครับเราเดินทางต่อ อ่ะอีกลังหนึ่งครับพี่น้อง วันนั้นเขาบอกมากับหลายวันแล้วแหละ5 วันแล้วหรือเปล่า ไม่ได้วันนั้นก็ไม่ได้เอาถ้วยมาครับโอ้ไปถึง ครึ่งต้นหมดแรง วันนั้นก็เหมือนจะเป็นผึ้งใหม่ด้วยก็เลยไม่ขึ้น ยังอยู่ครับ โทรหาก็ไม่รับ นี่ครับรังอย่างใหญ่ เดี๋ยวโทรอีกทีหนึ่งครับตอนหลังตีนู่นแหละตีเซตนู่นแหละ โอ้โห เหมือนรังจะสวยเหมือนรังแหลกเลย ว่านั่นน่าจะเป็นผึ้งใหม่ เดี๋ยวจะซูมแบบอีกสักครู่ รังนี่หัวน้ำอูมดีครับ ใหญ่กว่ารังแหลก อ๋อ เดี๋ยว ตีทอยครับนู่นแหละตอนที่ครบนั่นแหละอีกสักครู่ ตีทอยครับพี่น้อง ลูกสุดท้ายแล้ว ทอยมืด ลาเลย มันร้อน พอไม่ละ ดูอาการบ่อยๆ ก็ยังไม่มีตัวมากวนนะ พอมุดก็ต้องอบ จังหวะนี้แหละ จุดคบให้ไวเลย นั่น ติดแล้ว มันน่าก็เหมือนจะเป็นผึ้งใหม่นะ เฮ้ยหอบเลย คบใส่อย่างเดียว ล่า ประเดียด ใหญ่ดีครับ วันนั้นเป็นผึ้งใหม่จริง สวย กบหอยไปแล้วอย่าลวงเนาะ ลวงเลยยุงเลยอ่ะนะนี่ โดนควนแล้ว ก็ได้ไม่เป็นปัญหาหรอก รังสวยเลยวันนั้นเป็นผึ้งใหม่จริงๆอ่ะตั้งกล้องครับอีกสักครู่ สวยมีแต่รังสวยๆมารุ่นเดียวกันเลย มันสูงครับพี่น้องต้องเคลียร์เชือกก่อน สวยสวย เดี๋ยวรังมันจะเละ มันก็ไม่ได้นักอะไรหรอก ลงกับตัวเรามันจะเละ อ่ะทุ่งใหม่กับพี่น้องมึกทุ่งใหม่ รังที่สองมาแล้ว สองถุง รังเลยน้ำ ว่าน่าเป็นผึ้งใหม่จริงๆ5 วัน 6 วันไปหรือมั้ง สวยเลยครับหัวหน้า เดี๋ยว โอ้ยเกสรยังอยู่ โอ้ เยอะโพด เกสรมันผลน่ะ เกสรมันจะ มันมีแค่นี้ เฮ้ย ตัวผึ้งเต็มเลย ว่าจะหามุมกล้อง โอ้ย โอ้ยเกสร กำลังลานอยู่ แต่ชมพู่ เนี่ย กล่องมันเปลี่ยน ต้องขออภัย สวย สวยครับพี่น้อง โอ้ เอาลงสวยๆเลยเนี่ย อ่ะเรียบร้อยครับเกสรอยู่ด้านบนนั่นแหละ ให้กินไป วันนั้นมาเป็นผึ้งใหม่จริงๆกำลังเต็มครับ รังนี่ ครบต้องมั่นใจครับอย่าตก ตกก็ยุงเลยเพราะว่ามาคนเดียว เชือกโยงถึงพื้นแล้วครับไปลง อ่ะพอแล้วครับพี่น้อง สองลังครับวันนี้ ก็เขาบอกมาเมื่อสองลังแหละ ลังที่สอง แล้วเขาบอกมา4 วัน 5 วันที่แล้วก็วันนั้นไม่ได้เอาทอยมาครับแล้วก็คิดว่าเป็นผึ้งใหม่ด้วย ก็ขึ้นไปได้แค่นิดเดียว เดี๋ยวจะโทรให้เขามารับรังผึ้งครับก็โทรไปสองสายแล้วครับพี่น้องสองสายสามสายแล้วไม่รับโทรศัพท์สักที บรรจุ รังที่สองนะ น้ำช่วงนี้ก็เป็นน้ำยันกันมันนี่เราก็ดอกมะข่าแตะ นี่รังที่สอง ขวดกัว รังแรก ขวดหนึ่งประมาณนั้น อ่ะพอครับพี่น้อง สองรังสวยๆเลยได้รังนะ สุดยอดเลย รังประมาณนี้กำลังห่อไปตองย่างแล้วก็ทำเมนูอย่างอื่นก็ได้ครับเพราะว่าไข่มันยังละเอียดอยู่ไม่แข็ง แล้วก็มันหวานด้วยน้ำผึ้ง ราดย่างแล้วก็ราดด้วยน้ำผึ้งโอ้โหสุดยอดเมนูนี่ อ่ะพอครับพี่น้องขอบคุณ FC บ้านโสง หลายลังแล้วครับบ้านโสงนี่ ก็มีหลายคน หลายหลายวันแล้วไม่ได้เอาไปให้แม่ค้าเลยครับสงสัยจะถามหาแหละลังขาวๆแบบนี้ อ่ะพอครับพี่น้องลังอ่อนไม่ได้ส่งต่างจังหวัดนะครับ ขายให้แม่ค้าขายส่งนะครับให้แม่ค้าอยากมารับเองก็ติดต่อมาที่บ้านนะ ก็โทรมาก่อนว่าจะมีสินค้าหรือเปล่า อ่ะพอครับพี่น้องลังสวยน้ำสวยเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับครับสวัสดีครับ